สวัสดีค่ะ พี่มิ้นวัชริญญานะคะ ผู้สื่อสารธรรมะดีๆนะคะ จากเสด็จพ่อเพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชรหรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ ลูกหลานพญานาคหลายคนนะคะ โดนองค์ปู่องค์ย่าปราบพยศนะคะ ปราบพยศเพราะดื้อมากนะคะ ยังไงก็ไม่ยอมปฏิบัติเสียที หรือว่าปฏิบัติแบบงูปลาปลาปฏิบัติแบบให้ชื่อว่าปฏิบัติส่งๆอะนะคะ ปฏิบัติว่าก็นี่ไงนั่งแล้ว นี่ไงนั่งสมาธิแล้ว เนี่ยนั่งทุกวันเลยอะไรแบบเนี้ยนะคะ คือปฏิบัติได้เข้าไม่ถึงธรรมะนะคะ ท่านก็จะบีบให้เราลำบากนะคะ เวลาที่คำว่าท่านบีบให้เราลำบากเนี่ย ไม่ใช่ว่าท่านเสกปิ๊งให้เราลำบากนะคะ ไม่ใช่นะคะ กรรมของเรานั่นเองนะคะ กรรมของเรานั่นแหละมันบีบอัดมาให้เราได้รับผลของวิบากที่เราได้ทำไว้เองในอดีตชาติ เพียงแต่ว่าท่านเนี่ยนะคะช่วยเอื้อเฟื้อ เอื้อเฟื้อในที่นี้ก็คือท่านไม่ช่วยนะคะ เวลาเราตกทุกข์ได้ยาก ท่านช่วยได้แหละนะคะ บางทีแล้วท่านช่วยได้แหละ กำลังถูกกิเลสบีบคั้น กำลังถูกวิบากบีบคั้นอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเสด็จพ่อเพชรอะค่ะ ที่พี่มิ้นเล่าไว้ในคลิปของเมื่อวานอย่างเงี้ยนะคะ คือท่านก็ช่วยได้นะ คือตอนที่ล้มละลาย ร้องห่มร้องไห้ ปฏิบัติ 3 ชั่วโมงต่อวันนะคะ แล้วบางทีเราก็สวดมนต์ทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะ คือความดีที่เราคิดว่าเรามีอะนะคะ แต่มันยังไม่เพียงพอ มันยังละกิเลสไม่ได้ ละอัตตาตัวตนไม่ได้ มันยังเป็นความดีขั้นที่นำพาเราไปพระนิพพานไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยท่านจึงยังเห็นว่า ยังไม่อยากช่วยอะตอนเนี้ยนะคะ ให้เห็นทุกข์มากกว่านี้ก่อนนะคะ ให้เห็นทุกข์มากกว่านี้ก่อน ให้เห็นเรื่องของความยึดติด ยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์นะคะเราไม่เข้าใจคำว่ายึดมั่นถือมั่นในอารมณ์คืออะไรนะคะ ณ ตอนนั้นนะคะ เราคิดของเราว่าเราไม่ได้อยากรวยอะไรแบบล้นฟ้าเลย แค่อยากจะทำมาหากินขายของได้ไปวันๆเนี่ยแค่เนี้ยนะคะ แล้วมันผิดตรงไหนนะคะ มันผิดตรงไหนนะคะ ท่านนะคะชี้ให้เห็นว่าอ๋อความบ้าเลือด ความบ้าคลั่งในการขายของ เราไม่มีแฟนเราก็คิดว่าเรารัก เรากำลังทำความดี เรากำลังไม่ยุ่งเรื่องพวกนี้แล้วอะไรเงี้ย เรา ถือศีลสวดมนต์ประจำ เราคิดว่าเราดีกว่าคนอีกตั้งหลายคนที่เขาไม่เห็นจะต้องมาถือศีลปฏิบัติธรรมอะไรทุกวี่ทุกวัน วันละ3ชั่วโมง นั่งสมาธิก็ได้นานๆแบบเราเนี่ยมีความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนขึ้นมา เรามองไม่เห็นนะคะ เมื่อเรามองไม่เห็นเราจึงยึดถือเอาสิ่งต่างๆที่เราทำดีเอาไว้ตรงเนี้ยนะคะ มาเรียกร้องมาร้องขอ อ้อนี่ไงคำว่าศีลปตปรามาสอย่างเนี้ยเนี่ยคือศีลปตปรามาสคืออะไร ศีลปตปรามาสคือสังโยชน์หนึ่งในข้อที่พระโสดาบันละได้ อย่างเนี้ยนะคะ เรายังมีตรงเนี้ยอยู่หนาแน่นอยู่เลยนะคะ และพระโสดาบันเนี่ยนะคะ ต่อให้ท่านจนนะคะ ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเนี่ยนะคะ ท่านจน ท่านทำทานจนหมดตัวนะคะ แล้วเศรษฐกิจมันไม่ดีนะตอนนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะท่านก็ยังไม่หวั่นไหวเลยนะคะ ท่านก็ยังไม่หวั่นไหว ของมันก็มีมา ทรัพย์มันก็มีมา ทรัพย์มันก็มีไป มีปัญหาเรื่องเงินแต่ไม่ทุกข์เรื่องเงินเนี่ยเรายังไม่มีคุณธรรมไอ้พวกนี้เลยอย่างที่ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีซึ่งท่านเป็นพระโสดาบันท่านมีดังนั้นเนี่ยตอนที่เราถูกบีบมาให้ปฏิบัตินะคะเรามองเห็นย้อนภาพตัวเองเนี่ยมองตัวเองออกมากขึ้นว่าอ๋อความยึดมั่นถือมั่นนี่มันละเอียดเนาะมันไม่ใช่แค่ฟังแล้วผิวเผินว่ายึดมั่นยังไงวะเราไม่ได้อยากรวยอะไรขนาดนั้นนี่นะแล้วเรายึดมั่นตรงไหนอะเราทำไม่ได้หรอเราขอไม่ได้หรอไอ้แค่ขายของดีอย่างเงี้ยนะยังไม่ได้ขอขายของเป็นร้อยล้านเลยแค่ขอขายนาฬิกาตอนนั้นขายนาฬิกาขอให้ได้สักวันละ16 17 18เรือนอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นมีนักท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเราก็เคยขายกระเป๋าได้เป็นวันละพันขอแค่วันละพันเองอะอย่างเงี้ยนะคะนาฬิกาหรือว่านาฬิกาเรือนละ700 800อะไรเงี้ยเราก็ขอขายได้แบบ เยอะๆหน่อยเพราะว่าไม่งั้นมันไม่ cover ค่าใช้จ่าย เนี่ยมันยึดมั่นถือมั่นตรงไหนอ่ะมันไม่มีสิทธิ์เหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็มองว่าอ้าวแล้วทำไมคนรวยเนี่ยมีแต่อ้าวแล้วทำไมอ้าวแล้วทำไมอย่างนั้นอ้าวแล้วทำไมเทียบกับคนนี้คนนั้นอะไรเงี้ยเนี่ยคือความคิดของคนที่เป็นปุถุชนและยังไม่ใช่พระโสดาบันและก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะใกล้ความเป็นพระโสดาบันเลยนะซึ่งตอนนั้นที่พี่มิ้นปฏิบัติเนี่ยตั้งความปรารถนาแล้วนะจะเป็นพระโสดาบันนะคะแต่มีอะไรใกล้เคียงบ้างไม่มีเลยนะคะไม่มีเลยนะคะความยึดมั่นถือมั่นอะไรมีครบหมดนะคะหมดจดและหนาแน่นด้วยบางทีหนาแน่นปล่อยวางไม่ได้เท่ากับคนที่เขาไม่ได้ปฏิบัติเพื่อปล่อยวางด้วยนะคะบางคนเขาก็มีพื้นฐานในการปล่อยวางของเขามาเขาเจอทุกข์แสนสาหัสเขาปล่อยวางได้เขามีมุมบวกได้เขาอะไรได้อ่ะอันนั้นเขาไม่ได้ปฏิบัติแบบวิปัสสนากรรมฐานนะคะแต่วางใจเป็นอ่ะเขามีของเก่ามาอย่างเงี้ย เรานะคะมีของใหม่นะคะของใหม่ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานโอ้เข้าคอร์สกี่วันกี่วันก็ว่าไปนะคะตอนเข้าคอร์สไปได้ญาณนั้นนี้เราก็ว่าไปครูบาอาจารย์ชื่นชมแล้วไหนอะทุกสิ่งทุกๆอย่างที่เราคิดว่าเรามีเราเป็นเราได้ขนาดนี้แล้วนะทำไมชะตากรรมของฉันมันยังไม่ดีขึ้นเนี่ยนะคะเนี่ยมีแต่การเรียกร้องในจิตใจเนี่ยค่อยเห็นกิเลสตัวเองหน่อยนะคะจึงค่อยๆค่อยๆเข้าใจดังนั้นเนี่ยค่ะคือการที่ท่านดัดนะคะจะใช้คำว่าสันดานสันดานไม่ใช่คำหยาบอะไรหรอกนะคะสันดานมันคือสิ่งที่โหมันลึกแน่นนะคะในจิตใจนะคะในสันดานในอุปนิสัยที่มันแบบโอ้โหมันเป็นกิเลสละเอียดยิบที่ถ้าเป็นพระโสดาบันเนี่ยจะต้องขุดเจาะไปถึง3สังโยชน์ที่อยู่ในจิตใจนะคะวิจิกิจฉา สักกายทิฏฐิศีลพัตตปรามาสนะคะอย่างเงี้ยนะคะความยึดมั่นถือมั่นในตัวเรานะคะตัวเรามีตัวอารมณ์ของกูมีเงินของกูมีสิ่งที่กูต้องมีต้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยคือเนี่ยพอเราได้มามองตัวเองเป็นเรารู้หมดเลยว่าเรามีหมดเลยนะคะเรามีหมดเลยทุกอย่างเลยแล้วไม่ใกล้เคียงไม่มีลดไม่มีทอนอะไรเลยนะคะศีลพัตตปรามาสนี่เต็มๆเลยศีลพัตตปรามาสนี่ไหนเทพอ่ะนี่ไงทำความดีอยู่เนี่ยทำไมเทพไม่มาสักทีทำไมเทพไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะจิตใจที่ยังมีจิตแห่งการ แห่งการเชื่อในแบบลัทธิเทพเจ้าแบบสร้างตบะคุณความดีให้เทพเห็น ชนะใจเทพแล้วเทพช่วยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคือความคิดแบบคนมีศีลพัตตปรามาสอย่างเงี้ยนะคะคือเราไม่ได้ทำดีเพื่อความดีแต่เราทำดีเพื่อเรียกร้องลูบคลำศีลลูบคลำความเชื่อนะคะแบบเชื่อเอาอย่างนั้นแล้วก็เป็นเชื่อที่เราคิดว่ามันเชื่อนี้ผิดตรงไหนอะก็ถ้าเกิดทำความดีเทพต้องมาช่วยถูกไหมอะอะไรเงี้ยเนี่ยนะคะ <laughs> เนี่ยมันจะมีความคิดแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยคือความคิดของคนที่มีศีลพัตตปรามาสแต่ถามว่า นะคะถ้าเกิดพระโสดาบันมีไหมพระโสดาบันนะคะพระโสดาบันจะไม่คิดอย่างนี้พระโสดาบันจะทำความดีไม่ได้หวังให้เทพช่วยแล้วแต่เทพเทพอยากจะช่วยก็แล้วแต่เทพอย่างนี้นะคะ ทำความดีแล้วมันยังไม่เห็นมีความดีเข้ามาพระโสดาบันจะคิดยังไงพระโสดาบันก็จะคิดว่าก็เหตุปัจจัยของฉันตอนนี้เหตุปัจจัยของความดีมันยังไม่ส่งผลแต่เหตุปัจจัยของกรรมไม่ดีมันมาส่งผลก่อนพระโสดาบันคิดไปในเรื่องของระบบกรรมระบบเหตุปัจจัยคือเชื่อในผลของกรรมนะคะจึงทำให้ท่านไม่มีศีลพัตตปรามาสตรงนี้ จึงทำให้ท่านไม่ได้ผูกพันกับเทพแบบเทวนิกายแบบนิกายลัทธิเทพอย่างเงี้ยเนี่ยค่ะนะคะดังนั้นนะคะ เราใกล้เคียงพระโสดาบันยังไม่ต้องใกล้เคียงพระโสดาบันเราใกล้เคียงจุดเริ่มต้นนับหนึ่งของพระโสดาบันหรือยังเนี่ยบางทีท่านบีบเรานะคะให้เราปฏิบัติมาเพื่อถึงจุดเนี้ยจุดนับหนึ่งไม่ใช่อยากไปพระนิพพานอยากไปพระนิพพานแล้วเราดูสิ่งแวดล้อมเราดินะคะเราดูความคิดนึกอ่านของเราดิว่ามันใกล้ไอ้พระนิพพานด่านแรกเนี่ยนิพพานด่านแรกอย่างพระนิพพานครั้งแรกเนี่ยเป็นพระโสดาบันเนี่ยเราใกล้หรือยังนะคะอย่างเนี้ยดูไปดูมายังไม่ใกล้เลยบางคนไปดูแค่ศีลห้านะคะบางทีบางคนไปดูแค่ผิวเผินของพระโสดาบันยังมีโลภโกรธหลงท่านไม่เท่าเราหรอกนะคะท่านไม่เท่าปุถุชนหรอกนะคะโลภโกรธหลงของพระโสดาบันไม่เท่ากับเรานะคะของเรายังเครียดแค้นเดินเตะตะปูเตะนั่นเตะนี่ยังแค้นเลยใครเอาอะไรมาวางไว้ไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยนะคะยังมีโทสะแรงๆอยู่เลยอะไรเงี้ยเนี่ยไหนนะพระโสดาบันนะคะดังนั้นนะคะโดนดัดเพื่อนะคะเพื่อให้ตัดแต่งนะคะ กิ่งก้านนะคะสาขาของจิตใจของเราให้มันใกล้เคียงสู่จุดเริ่มต้นของความเป็นพระโสดาบันนั่นเองนะคะนี่คือการดัดไม้ของลูกของเหล่าพญานาคนะคะและถ้าเกิดคุณธรรมของเรามันใกล้แล้วอะไรเงี้ยนะคะนั่นแหละไม่ต้องห่วงหรอกท่านมาช่วยเองนะคะไม่ต้องร้องขอเลยไม่ต้องจัดเครื่องบวงสรวงอะไรทั้งสิ้นนะคะท่านจะมาช่วยผู้ที่ผลิตและกำลังดำเนินไปสู่ความเป็นพระโสดาบันเองค่ะจึงขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วพี่มินด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ